สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับสู่ช่องตุ๊กตาบ้าบี๋นะคะ ได้เวลาเข้าครัวทำกับข้าวกันอีกแล้วนะคะคุณผู้ชม วันนี้จะทำเมนูไก่ผัดพริกค่ะ เครื่องแกงก็จะมีพริก กระเทียมแล้วก็ตะไคร้นะคะ คุณผู้ชมได้กับข้าวอะไรทานกันคะ เมนูนี้ก็โอเคนะ คั่วให้หอมๆเลยนะคะ ไก่ลงไปนะ น้ำล้างครกสักหน่อยนึงนะคะ ระหว่างที่รอไก่สุกเราก็ใส่เครื่องปรุงไปเหมือนเคย น้ำมันหอยซอสฝาเขียวรสดีน้ำตาล ส่วนมากจะใส่อยู่แค่นี้นะคะคุณผู้ชม แต่หอมกลิ่นตะไคร้มากเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ แล้วก็รสดี หอมๆเลยค่ะคุณผู้ชม เนื้อไก่ยังไม่สุกนะคะ เรา ปิดฝาไว้สักนิดนึงค่ะ สุกแล้วค่ะน้ำออกมาเยอะมากเลย พอดีว่าเรานะเอาไก่ไปแช่ในช่องฟรีซไว้อะค่ะคุณผู้ชม แล้วมันยังละลายไม่หมดมันก็เลยมีน้ำเนี่ยหุ้มอยู่ในตัวนี้นะคะตัวเนื้อมันนะคะเดี๋ยวชิมรสชาติหน่อยนะจ๊ะ เลิศ ได้เลยคุณผู้ชม หอมตะไคร้มากๆเลยค่ะ โอเคเดี๋ยวเรา จัดใส่จานกันนะ รสชาติเผ็ดน่าดูเลยนะคะคุณผู้ชม วันนี้ใส่พริกเยอะไม่เผ็ดก็ไม่อร่อยนะคะ ต้องรสชาติแบบจัดจ้าน ได้หนึ่งถ้วยใหญ่เลยนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะไก่ผัดพริกของเรานะคะ หน้าตาน่าทานมากเลยค่ะคุณผู้ชมรสชาติก็เผ็ดด้วยคลุกกับข้าวสวยร้อนๆนะคะคุณผู้ชม เลิศเลยฝากคุณผู้ชมเป็นกำลังใจกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องตุ๊กตาบ้าบีด้วยนะคะ กับข้าวเสร็จแล้วค่ะคุณผู้ชม ตักข้าวมาทานด้วยกันนะคะ ขอบพระคุณคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมด้วยค่ะ อย่าลืมติดตามคลิปต่อๆไปของช่องตุ๊กตานะคะ ซูมชัดๆเลยนะคุณผู้ชม หอมหวนรันจวนใจมากเลยค่ะ ข้าวหมดหม้ออีกแน่ๆเลย